22 กุมภาพันธ์ 2567 ขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้องทั้ง 12 สวนนี้ด้วยนะครับ ที่ท่านได้ตัดสินใจนำกรดอะมิโน 18 ชนิดนำน้ำตาลทางด่วนนำยาฆ่าเชื้อโรคเชื้อรานำธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมไปบำรุงไปรักษาต้นยางของท่านไปรักษาตู้ ATM ของท่านให้ตู้ ATM ของท่านผลิตเงินให้ได้มากๆในปีนี้ เรามาดูกันครับว่าวันนี้อะมิโนพวกนี้จะเดินทางไปที่ไหนบ้างครับมี4ปออยู่1ชุดนะครับก็ส่วนมากนะครับก็เป็น5ปอพรีเมียมนะครับชุดแรกครับชุดนี้จะไปที่อำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรครับ4ปอครับตัวนี้นะครับ ต่อมาครับพรีเมียมครับตัวนี้จะไปที่จังหวัดศรีสะเกษอำเภอกันทรลักษณ์นะครับยินดีด้วยนะครับต่อมาครับชุดที่3ครับชุดนี้จะไปที่จังหวัดอุดรธานีอำเภอนายูงนะครับพรีเมียมครับยินดีด้วยนะครับ ต่อมาครับชุดที่4ครับชุดนี้จะไปที่จังหวัดบึงกาฬอำเภอพรเจริญนะครับ5ปอครับ ต่อมาครับ5ปอครับจะไปที่ บึงกาฬนะครับพรเจริญเหมือนกันครับ2ชุดเลยนะครับคนนี้นะครับยินดีด้วยนะครับ ต่อมาครับชุดนี้ครับจะไปที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับอำเภอสุวรรณคูหา พรีเมียมครับ ต่อมาครับชุดนี้ครับจะไปที่จังหวัดเลยอำเภอท่าลี่พรีเมียมครับยินดีด้วยนะครับ ต่อมาครับพรีเมียมครับจะไปที่อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับยินดีด้วยนะครับ ต่อมาครับชุดนี้จะไปที่จังหวัดเลยเหมือนกันครับ วังสะพุงเหมือนกันนะครับแต่คนละตำบลนะครับ คนนี้ตำบลปากชมคนนี้ ตำบลศรีสงครามนะครับ ต่อมาครับตัวนี้จะไปที่จังหวัดน่านครับอำเภอบ้านหลวงครับพรีเมียมครับยินดีด้วยนะครับ ต่อมาครับชุดสุดท้ายครับชุดนี้จะไปที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับไปที่ขุนหาญนะครับยินดีด้วยนะครับก็เพื่อนๆที่ได้รับปุ๋ยไปนะครับหรือว่าเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ไม่เข้าใจนะครับมีปัญหาในการทำสวนยางพาราโทรมาปรึกษาอาจารย์กัณหาได้ตลอดเวลาเลยนะครับ ยินดีด้วยนะครับ